มาดูร้านกาแฟใน ทุ่งนานะครับ ชิลๆมาดื่มกาแฟนะครับ อร่อยครับ โอ้อร่อยเท่าร้านพ่อเลย สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็ วันสบายของเจนะครับ เจจะพาทุกคนนะครับ มาดูร้านกาแฟใน ทุ่งนานะครับ ซึ่งผมมาครั้งแรกเหมือนกัน เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าบรรยากาศดีแค่ไหน บรรยากาศดีมาก สุดยอดครับ こんにちは。今日はチャナカフェラテアイスお願いします。
はい。
サイは大きいです。นี่คือเมนูครับ นี่คือร้านลูกเขานะครับ ร้านพ่อเขาบ้านผมอยู่ใกล้ร้านพ่อเขา นี่ครับ ร้านกาแฟ แก้วละ720 เยน แก้วใหญ่ รับเงินสดกับเพเพเท่านั้นครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศร้านครับ อยู่ทุ่งนา นี่ อันนี้กาแฟของเรา เราก็มานั่งคนเดียวชิวๆครับ ไม่มีใครเป็นตากล้องให้ รสชาติกาแฟเรามาลองชิมกันครับ อร่อยครับ โอ้อร่อยเท่าร้านพ่อเลย ร้านพ่อเขาก็เหมือนจะชื่อ Blue Door Coffee เหมือนกันครับ Special Drink Take Out OK Coffee Shop Blue Door Coffee เป็นร้านแบบ เล็กก็จริงอยู่ติดกับถนนเล็กๆในซอยเนี่ยนะครับ ที่จอดรถอาจจะหายาก แต่ว่าจะได้รับบรรยากาศที่แบบชิลๆมาดื่มกาแฟนะครับ เมื่อกี้มาเจอก็เจอพวกคุณลุง ขี่จักรยานออกกำลังกาย เขาจะมานั่งดื่มกาแฟเย็นกาแฟร้อนกัน และช่วงนี้อากาศมันเป็นช่วงอากาศที่กำลังดี 20 องศา 25 องศานะครับ ก็กำลังดี แล้วก็ไม่ได้หนาวไม่ได้ร้อนจนเกินไป อยู่ ท่ามกลางทุ่งนามีภูเขาอยู่ อากาศมันก็จะเย็นๆลมแรงหน่อยครับวันนี้ แล้วผมเองก็มีเวลาช่วงบ่าย ก็เลย search ร้านกาแฟร้านไหนที่น่าไปบังเอิญเราก็ไหนๆว่างก็เลยถ่าย YouTube เพื่อให้แฟนๆ ทุกท่านได้ติดตามนะครับ ก็เผื่อใครอยากติดตามเราอะไรเงี้ยก็ ติดตามได้ครับ ก็โอเคครับ ก็ว่างแล้วก็ เลยถ่ายให้ เพราะปกติเนี่ยไม่ค่อยได้ถ่าย YouTube ก็สนุกดีครับ กล้อง มือถือผมแตก ปกติมันจะถ่ายแบบซูมอันที่1อันที่2และซูมไกล แต่กล้องซูมไกลผมไม่รู้ไปโดนอะไร น่าจะโดนกุญแจหรืออะไรสักอย่างแตก เสียใจมาก ที่นั่งสบายมาก ชิลมาก เป็นร้านที่แบบ อยากให้ทุกคนเนี่ย ถ้ามีโอกาสได้มาแถวเขาเรียกว่าอะไร ผมก็ไม่รู้อยู่แถวไหน โยโกฮาม่า โยโกฮาม่า อยู่ใกล้ๆสนามซ้อมของ อาโซะที่คาวาซากินะครับ คือมันเป็นเขตโยโกฮาม่าอะไรเงี้ย ห่างจากสนามซ้อมประมาณ 10 นาทีก็ถึงแล้ว ซึ่งถ้าวันไหนผมได้ไปร้าน ของพ่อเขานะครับ เดี๋ยวผมก็จะได้ถ่ายให้ดูทีหนึ่ง ก็เป็นร้านเล็กๆ แต่ว่าคนก็ มาแบบเรื่อยๆ ผมว่าวันนี้เป็นวันศุกร์คนเลยน้อย ถ้าผมว่าวันเสาร์อาทิตย์คนน่าจะเยอะ เป็นร้านที่บรรยากาศดีมากๆครับ อยากให้ทุกคนได้มาครับ สวัสดีครับ นี่ ตอนนี้ ผมก็จะพาทุกคนมาร้าน คุณพ่อที่ผมไปก่อนหน้านี้นะครับ เป็นร้าน Blue Door Coffee นะครับ ร้านนี้จะเล็กกว่าร้านลูกนะครับ ร้านนั้นน่าจะเป็นร้านแรก แต่บรรยากาศร้านนี้ก็ดีเหมือนกันครับ เป็นร้านที่อยู่แบบ ในแถว ธรรม พลาซ่าครับ ซึ่งดีมากๆเลย ตอนนี้เจอยู่หน้าร้านนะครับ เดี๋ยวเจถ่ายบรรยากาศหน้าร้านให้ดูแล้วเข้าไปดูเจอคุณพ่อเขานะครับこんにちは。
こんにちは、いらっしゃい。
元気ですか？
元気です。
YouTube 大丈夫です
あ、いや
か？
本当ありがたいね。
へへ。前ชนะ
うん。
อิตะ
いたでしょ。
あ
うん。
った
あった。
โยซัน
息子ね。うん。
โมสโก
うん。
いいね。
ありがとう。
おいしい。
<laughs> 嬉しいね。
おすすめです。
<laughs> ありがとうございます。
นี่ครับ ร้านคุณพ่อเขา วันนี้ผมดื่มกาแฟ
喜んでたよ。
ไอซ์ลาเต้
息子よ、喜んでた。うん。
喜んで
会えて喜んでた。
はい。
うん。
いいね。ตรงนี้คือ Blue Door Coffee อยู่ตรงธรรมพลาซ่า นี่ครับ บรรยากาศร้าน นี่ครับ
う
นี่ โอโต้สั่ง
いいね。
ร้านนี้อาจี้
うん。うん。
โอเพน
うん。
จูนานาเนง
17年。
โกโก้
うん。4年。
ยงเน่ ครับก็ร้านนู้นเขาเปิดมา17ปีนะครับถ้า ใครได้ดูก็อย่าลืมไปนะครับส่วนร้านนี้เปิดมา4ปีแล้วครับร้านนู้นเป็นร้านที่พ่อเขาสร้างมาและลูกก็สานต่อแต่ร้านนี้เป็นร้านของที่คุณพ่ออยู่ประจำนะครับร้านนี้คือ4ปี ตรงธรรมปุระนะครับ
ああ、いいね。
นี่
ええ、 <laughs> いいね。
โตซัง เฮ้ย いいですよ
いい音だね。
いいねอย่าลืมติดตามแล้วมาลองชิมกาแฟร้านคุณลุงดูนะครับ